เจ เคลื่อนไหวแล้วหลัง ปิ่น เก็จมณี โพสต์เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอน กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อ เจตริน ปิ่น เก็จมณี โดนโยงเป็นคู่รักดาราเซ็นใบหย่า จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิม และในเวลาต่อมา ปิ่น เก็จมณี นั้นก็ได้โพสต์เศร้าคิดถึงบ้าน คิดถึงห้องหลังลือหย่า กลับมาใช้นามสกุลตัวเอง โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า คิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอนของตัวเอง พร้อมอีโมจิทำหน้าเศร้า และล่าสุด เจเจตริน นั้นก็เคลื่อนไหวแล้วหลัง ปิ่น เก็จมณี โพสต์เศร้าคิดถึงบ้าน คิดถึงห้องนอนตัวเองโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า สองคนเรียนจบอังกฤษแล้วเหลืออีกหนึ่งคน หายใจลึกๆแล้วโดดขึ้นเวที ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจทรินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็อตโน